สวัสดีครับ ลุงจงมาแล้วครับ วันนี้ก็ มีพระมาอวดเพื่อนๆ เหมือนเช่นเคยครับ มาเรามาดูกันว่า <coughs> วันนี้ลุงจง มีพระอะไรมาอวดเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง วันนี้ลุงจงมีพระมาอวดอีกหนึ่งองค์นะครับ เป็นพระ หลวงพ่อพัดนะครับ สวยมากๆอีกหนึ่งองค์นะครับ นี่ครับ เอามาอวดเพื่อนๆนะครับ เอาเปิดแฟลชตรงไหนเนาะนี่ ลุงจงขยายเต็มที่เลยเนาะ เป็นเหรียญหลวงพ่อพัดนะครับ เหรียญหลวงพ่อพัด เนื้อทองแดงลงยาแดง นะครับลงยาแดงเนาะ เป็นเหรียญที่สวยงามอีกเหรียญหนึ่งนะครับสวยงามมากครับเหรียญนี้ เพราะว่า เหรียญสมัยใหม่นี่ เครื่องไม้เครื่องมือทันสมัยเนาะ ทำรูปหลวงพ่อนี่ยังกับมีชีวิตเลยนะครับ รายละเอียดนี่ มีทุกอย่างครับมีทุกอย่างมีในตามีเส้นเกศามี ริ้วรอย คมชัดนะครับหน้าตานี่อย่างกับหลวงพ่อมีชีวิตเลยนะครับ เนี่ยครับ สวยงามมากครับสวยงามมาก นี่ขนาดส่องผ่าน กรอบกระจกเลยนะครับ แล้วลุงจงก็ไม่ได้ลงกล้องด้วย ชัดเจนครับสวยงามมาก ลุงจงก็ลืมเปิดแฟลชด้วยเนาะ ดูด้านหลัง มาดูด้านหลัง อันนี้ด้านหลัง ดูอักขระยันต์นะครับ สวยงามจริงๆครับเหรียญรุ่นใหม่เนาะมัน ปีพ.ศ. 2560 2564 นะครับ สมัยนี้เครื่องไม้เครื่องมือนี่ ทำเหรียญออกมานี่สวยงามมากนะครับ สวยจริงๆ ความคมชัดนี่Full HD เลยนะครับ สวยงามมาก คมชัดมาก ตัวอักขระเลขยันต์ ตัวหนังสือนี่เป็น สันเป็นคมเป็นแท่งเลยนะครับเหรียญตัวเหรียญก็ตึงเป๊ะ มีเส้นเสี้ยน มีเส้นเสี้ยนอยู่ในตัวพื้นเหรียญนะครับ ดูบางมุมนี่เป็นเสี้ยนเป็นแท่งยาวๆเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงหางยันตรงนี้นะครับ เส้นนี้นะครับ เส้นเสี้ยนนะครับเสี้ยนใหญ่เลยนะครับสวยงามสวยงาม ลงยานะครับเป็นเนื้อทองแดงลงยา เป็นเหรียญที่ สวยงามอีกเหรียญหนึ่งของลุงจงนะครับเพิ่งนิมนต์ท่านมาเนาะ สวยครับสวย นี่นะครับให้ดูอย่างนี้เนาะไม่ต้องลงกล้อง ชัดๆเลยนะครับ ด้านหลังมี ตัวหนังสือเขียนว่า ข้างบนเป็นอักขระเลขยันต์นะครับ และก็ข้างล่างเขียนว่า วัดห้วยด้วน อำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์ ชนะภัย100 ปี แล้วก็ ปีที่สร้างก็ 2564 นะครับ แล้วก็มีตอกโค้ดด้วย code number นะครับ code number 557 นะครับ แล้วก็ข้างหน้ารู้สึกว่าจะเป็นดอเด็กหรือเปล่าหรือเป็นคอควาย ตัวด้านหน้าพศนี่เป็นตัวดอเด็กนะครับโค้ดตัวดอเด็กแล้วก็ข้างหลังพศก็เป็น code number นะครับ57นะครับ57นะครับ ย้ำนะครับ57
ไม่เป็นไร
บาร์โค้ดบาร์โค้ด ด้านหน้านี่สวยงามนะครับหลวงพ่อนี่อย่างกับท่านมีชีวิตเลยนะครับ หมายถึงรูปท่านนะครับเหมือนมีชีวิตเลยเนี่ยครับ เส้นเกศาก็มีผุดขึ้นมาเล็กน้อยพอสวยนะครับ ในตาของท่านก็มีเม็ดตามีดวงตาเม็ดดวงตานะครับนี่นะครับ รอยเว้ารอย มุมปาก ตรงริ้วจีวรสังกติก็ สังกตินี่ เหมือนของจริงเลยนะครับ เพราะว่าจะมีเส้นตรงรอยพับเนาะ ตรงขวางตรงหน้าอกของหลวงพ่อนะครับ เส้นนี้นะครับ เส้นนี้แล้วก็เส้นล่างนี้นะครับ เหมือนของจริงเลยครับ ลงน้ำยาสีเหลือง ตรงสังกตินะครับแล้วก็พื้นหลังของหลวงพ่อก็จะเป็นลงน้ำยาแดงนะครับ ด้านหน้าก็จะมีเขียน ว่า หลวงพ่อพัด ด้านหน้าก็จะเขียนว่าหลวงพ่อพัด ปุญญากาโมนะครับ วัดห้วยด้วนนะครับด้านหน้าก็จะเขียนว่าวัดห้วยด้วนเหมือนกัน ตำบล ทานทหารนะครับ อำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์ ลุงจงก็ผ่านวัดท่านบ่อยนะครับ2 ครั้ง 3 ครั้งแล้วนะครับ แต่ยังไม่ได้เข้าไปกราบท่านเลยนะครับเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเนาะ โอกาสหน้าเดี๋ยวผ่านไปก็คงจะต้องแวะ กราบสักการะบูชาท่านเนาะ เอาไว้โอกาสหน้าครับ เดี๋ยวลุงจงก็จะ พาไป เที่ยวที่วัด หลวงพ่อเนาะเพราะว่าลุงจงผ่านบ่อยอยู่ ก็ประมาณนี้นะครับลุงจงเอามาอวดเพื่อนๆเนาะ เหรียญหลวงพ่อพัด นี่นะครับ สวยงามอีกหนึ่งเหรียญนะครับฝากไว้นะครับ ถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลุงจงคุยใหญ่นะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าว่าลุงจงจะเอาอะไรมาอวดเพื่อนๆอีกเนาะ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ